จ็ดกินโอ,โอเคเลยปะ,ะ,ะลุงเทมลาวกัเแลลุงเทมมาหาบอโดยโดยโดยตัวใหญ่บอดโดยอันนี้พักทีแรกบวอะไรมาชิซื้อน้ำจิ้มมานำอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มีขายน้ำพี่น้องเลยเบิดเพิ่นเหรเพิ่นแถมต่พักให้นี้ <laughs> ต้องต้องยอ่อต้องยอ่อขึ้นบ่ขึ้นน,น,นั่น่เลยบ่จะหาขึ้น่ะนอพี่น้องเปิดภาพมาบันนี้ก็อยู่ทางบ้านน้องปูนาคือเกา่าคือเดิมพี่น้องเลยมาตามหาน้องปูนาก่อน เอ้ตักน้ำบอสะดอยสบายดีเนาะตักน้ำกินบอนินอยกน้ำกินตักน้ำกินดกนตักน้ำเ็ดกินเห็ดกินโอเคเลยปะอ่าลุงเฮิมราวกบแวลุงเฮิมมาหาบออย โอ้โบ,บนักบ่นี่ยโบนักบ่เนี่ยโบนักเลยให้ดับาไปอยู่ช้อยบ่อบืออ่ะพีนาะพี่น้องก่อนอื่นกับกลับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบริร์ดสุดขู่สุดคนเนะาะโอ้พี่น้องครับโมเมนต์บ่าสิขาดเด้อบ่บ่าอย่าเนั้นมึงเนี่ยบา่าขาดอือสิเฮ็ดยังกินม้เนี่

เคยบไปเห็นน้องจันทร์องจันใช่ยังอะไรทางละวายังบ่ท่านเคยไปโยดบบุญชาลาวันด้บบุญชาลาวันไปบ่บุญชาลวันไปยน้ลาวนั้นเป็นเป็นลามกับเท้าสางอ้โดยโดยโดยลาวเนอกมานอกพี่ก็ได้ เจ้าชีเฮ็ดกินบ่บ่ตักน้ำกินตักน้ำกินอีกแล้วแล้วน้ำกินแดดเจ้าชีเห็ดยังบหมือนมีสว่าจะตักน้ำเห็ดกินตักน้ำเห็ดกินโดยโดยเจ้าได้ยังเห็ดกินมันนี่เจ้าเจ้าจะมียังเห็ดกินมันนี่โบมีฮะบ่มีนะใช้เฉพาะเดี๋ยวพอกแม่เจ้าไปใช้ใช่ไหมนี่น้ำคอและกับ อยก่น้ำเอืโอ้อยูยเชกับมีพักบอกอืออยู่ไก่บะไ,ไก่เนาะต้องขี่ต้องขี่รถไปปะอืนดอยอดยเจ้าชเฮ็ดยังจะกินถาพ,พอก็แม่มาหนิอเอาลาบอเ,เ,เอาลาบลาบไก่ลาบเป็ดเนาะมาให้

เฮ็ดกันจะปีนเลยอ่าว่าเฮ็ดกับเขาถามมาเฮ็ดมียังเฮ็ดถามแม่เพราะว่าบมีเจ้าหนึ่งเข่าละหนึ่งเลยเนาะอืาเดี๋ยวระบาวสิเอาแนวมาให้เจ้าเฮ็ด ถ่ายพ่อก fate, um ับแม่เด้อเฉยๆมีอยู so oh. oh. ่แนวมาให้เจ้าเห็ดกับเข่าถ่ายพ่อกับแม่เป็นอาหารทะเลเลยฮะคอยให้คอยให้จะ่ายอะไรจังเลยก่อนเลยนั่นพ่อจะดังไฟดิดังไฟบ่โอ้เห็ดอยู่ดุ่มก็ได้เห็ดอยู่ดุ่มก็ได้มันจัง มันมันจังแจ้งนะเพราะว่ามันเม้อแล้วพี่น้องเลยเจ้าชีไปตักน้ำอีกบนโดยโดยลูกมันอะไรนี่เนาะพี่น้องขณะบันทกแม่กับไปหดพักแม่กับไปหดพักเลยจิ ต้องเหตฐาแม่เนาะน้อยเพราะว่าคันที่ทาแม่มาแบบแหงชิดกชิดนเนาะพี่น้องเลยต้องเหดรอแม่เนาะปั๊บป๊บจ้ะพักน้่งอีกรอบก่อนพี่น้องเลยสองเที่ยวพูดเด็กมีน้ำเบอร์ดังน้าอ่วำน้อยเลยแบกเลยอ่า ดอยคือมีเรียนเถ้าเลยแบบดอยนั่นเลยค่ะเออเมื่อมาเดี๋ยวเนาะใช้ไปตักทางไหนบ่ะเนี่เอาบไปตักยี่นี่บ่เอาคือบไปตักยี่นี่บ่ปั๊ดจ้ะตักมองนั่นคือเอาไว้กินบ่มองนั่นมองนี่คือเอามาเอามาไว้ใช้ อด,ดอได้ยม,มือหนาคันบมโมไปเหียนนะสะพานบ่าวไปเบิง่งสวนผักดินน้ำสีโอเคโอเคเดี๋ยวมือหน่อยเดีไยเดี๋ยมือใดคันทางน้องเพิน่นเลิกแต่เบนหรือว่าบ่าได้ไปโรงเรีนนะยนเนาะจังไปเยี่ยมเบิ่งสวนผักเพื่อนพี่น้องเลยมืออื่นวะครูเขาไปยังเฮียนมืออื่นกัน จิตหนึง่งคูฮาวาภาคเกตติดกไมบัทให้ฉันติดเพลงก่อนได้บ่หนักหนักนี่เราขายเกี่ยวกัน นี่ค่ะนี่ค่ะเต็มแล้วโอ้จะเอาหลายชำบานนี่คุณบอกช้ำนี้แหละเราเคยจับเอาช้ำนี้เลยบอก cháu ao lại cháu chị bò nhanh nhé cháu huyết cơn cầm lăng cháu <laughs> ào thưa là nói ừ, thưa là này cả... à, nó. à, à, ừ. à. chờ đợi lại cả mùa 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 ชฉางนี่คือเป็นชฉางกฉางร่วมบดบ้านเลยวันอือด้วยด้วยด้วยเขาได้นำแล้วคนก็ได้ใช้ลายคนได้นำเลยด้วยลายยุกด้ยด้ักขมือขมือเล่นหนเนาะตอนตอนแรกนี่ต้องตักขมือเนาะ ขันไปชวนทักนั้นขันไปชวนดูดูเดินไปบิ๊กนั้นไปเก็บตัวเฮ่อยู่ไหนถัวเฮ่เหน่อยไดปะได้ยนไล้ยู่เนาะเหน่อยนบ่ตกขันนตกนั่น้หน่อยเนะไก่จะเต็มแล้วพี่น้องเลย บ่าวบ่าวน้อยเชียงรายบ่โดยบ่าวน้อยเชียงรายกับอาจารย์ลาวเพิ่นขึ้นมามื้ออื่นเนับบอลี่น่ะบ่าบอลี่กับบ่อยาวเดินทางขึ้นมามื้อนี้นีแหละาลี่น่ะปชื่อหอยแข็งับปลาหมึกนะโอ้บ่าบบอกว่าสิือหอยแข็งกับปลาหมึกมาให้บ เอาว่าตำมุกแฟโอ้ดูดไพ่ตำมุกแซ่เวจัน์พทังท้งาบ้าวก็มีกุ้งมใหอยได้ไหมนี่ตำาส่กุ้งก็แซ่ไปจักโอ้ยทำเวจันน์นั่นแหละมีเครื่องครกโอ้ดดเป็นเอื้อยเจ้าบ่โอ้ดูดูดดูเจ้าเจ้าชื่อยังไงชื่อบ้าันหัน โอ้โดยสบายดีเด้อสบายดีโดยน้องฮันพี่น้องไงยบดีป่ะโบดีคือฮันแลนฮันเลยภาพกระสีมันมืดแน่นอ่ะพี่น้องเไยโอ้จะเอาไปได้บ่นี่เนาะได้เจ้าเอาลายแท้บ่บด้วยโลายนะมืดพี่น้องเลยมาเนาะพี่ละเนาะอึบโอพี่น้องไง ยังอีกเที่ยวนึงยังอีกเที่ยวนึ่งเลยถือลิ้นอะไรดีเนาะอลารปันไหนเหรอไหนเจ้าจะขึ้นแน่ได้บัดรต้องต้องย่อต้องย่อขึ้นบ่เลยขืนแน่นั่นเลยบ่ จะหาบขึ้นเลยโอ้โหพี่น้องเลยเก่งอีอ่างนี้น้อครับครับทางแม่น้องปุนาเพื่อนกะเกือบเป็ดเกือไก่อยู่เนาะโดยสบายดีเด้อเกรยเด้อโดยฮะเกือบเป็ดเนาะเกือเป็ดเกือไก,ก่พี่น้อ,เอ,เเเนองเล่ะ à gì mát được honey mát nè, hát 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 thắt, hát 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 à à, hát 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 mặn đi, này nó, này, này เ็ดยังเดนเป็ดน,นะ,นะเลยเจ้าเจ้าเอาไปขายป่เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนนี่แหละจ้จะเปลี่ยนยังไงนะอืมอู้กันแล้วอืมเยเนยัดย้าพันซื้อได้วันประมณัณซาเนเนยเนย ơn và cà cả thằng tóc cà cả ơn cả tóc cà tóc cà tóc Na đây cà tóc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  cà đây cà tóc cà là cà tóc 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 cà cà cà

น้ำอีกรอบก่อนพี่น้องเลยอ่าผักเขางามนีเนาะผักผักบัวอืมมีผกบัวอืมโหนะผักบัวเป็นพี่น้องเลยผักบัวผักหอมงามภาพกระชิม มืดๆแน่พี่น้องเลยมาเนี่มาคำเนะาะพี่น้องอสวนผักสวนมกแขงเพื่อนโอ้พี่น้องเลยละมะทั่วอ๋อักทั่วมะทั่วตั้มๆก็มีเนาะมันะต้องใส่ข้างพี่น้องเลยมกทั่วพุ่มอืมป่ะเดี๋ยวไปเอาอันแนวกินเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเพระาะว่าทั้งอันเนาะฉ่าง กกมีมีเพิ่นมาเอาอยู่เนาะเขาต้องรอคิวพี่น้องเลยต้องรอคิวก่อนพอดีแหละเพื่อเ่อเป็นการเสียเวลาไปเอาเอากุ้งให้ทั้งน้องปุนาเพิ่นก่อนพี่น้องเลยไปให้ให้น้องปุนาเพิ่นเห็ดกินเนาะพี่น้องเลยเหมือนัันกะคือว่าเห็นได้กินแล้วเนาะมือนเนาะทั้งว่าบุญสารวัตรเนาะซื้อมาให้กินเนาะแซ่บบ่ เชบ็ชบเร<ม>เคยกินไหมเรเคยกินรอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่ชองเนาะโดยทางระบาวก็ซื้อมาให้น้องปุน่นหนาอีกพี่น้องเลยเมื่อน,นี้กเฮ้อต้มย่างไนโดยสบายดีเด้อ้อน้ำช<ะ>มพักต้มน้ำชมพักเอาต้มน้ำชมพักเด็ดชีเฮ็ดได้เลยนี่นะก็เอาไว้มันแห้งเลย Tao ăn kín cấp miệng cấp nhăng Tao à, vay kín cấp miệng cấp Rồi cấp Kín ba cái đây Rồi rồi Xoay đi. soi pa đếp đếp nè Rồi Đại ca chăm kín Chào cứ kín bò Kín lét nó Ờ Xẹp lại Tôm nam Tôm nam hát. เห็นไหมไหนนี่ห่าบ่นบอดโยอยากนอนบอแม่เมื่อกี้นี่บัวนาปันไดแม่นมื่อกี้นี่บัวนาบันไดน่อยน่อยสบายดีเด้อทางบําบุญเนาะต้มยังก็ต้มต้มยังไงนนะเราว่าต้มไม่ต้มไม่ก๋วยเจียวเบิ่งด้วยบําบุญจะเคยเห็นบอนี่ยเคยเห็ดอยู่ กับเห็ดเชลกินกับผัวแหงเสร็จบอต้องเห็ดให้มันเค็มๆบ่เออกินเป๊กๆเนาะแต่็มบ้านเต็มเมืองอย่เนาะเล่าคือกันเลยแต่มันกับบุคือกันเนาะแมนยูการ์ซีนยูเซ่โปนเขาคลายได้คลายเป็นตุกบ่เป็นใช่เปบนเป็นน้ำพักเป็นน้ำปูนี่บ่ ແຫຼວເນື <sketches> ну? oh. s <S ້ອເພິ no ່ນເຮັດເປັນນ້ຳປູເນາະເດີ້ນີ້ຈັ່ງເດີ້ແມ່ບົ່ວຍກິນນ້ຳທາດເອີຍອາຈານເຮົາບີບມນບອຮົາຮັດຊົ້ກາແກິຕແນຕດກແຈກິກັມກິປ ครับมืนจะกวยให้เบิ่งมืนกวยให้เบิ่งได้เอาๆมืนต้องใส่เวลาเคี่ยวให้มันเหนียวๆพอได้นี่เนาะอ้อได้ๆคือเห็นขาวๆอยู่เด้ขาวๆอยู่แม่นแต่ว่าเฮาบ่เคยกินเนาะกินตางเวลาบ้านพี่น้องาเฮ็ดกินเนาะกัน ไม่ไม่บางบางส่วนที่ว่าบางจริงที่ไหาครัคือคือบ่อนบอลนี่ยังที่ว่าทางแม่ตู้เพิ่นเอาให้ยไม่เช้านี่กับเขาก็กินกินบ่เป็นบ่อนบ่อนนี่ยังนะเพิ่นเอิ้นบ่อลยังที่ว่าเพิ่นตากแห้งนะตากแห้งใช่เป็นถุงมั้ยบอลคือก้อนกระเพาะทะเลด้วยนะเขาตำตำอ๋อสินะเดี๋ยวทางมาไล่เช่าอัน อันนี้ให้ทางน้องปุน,นาเพื่อนก่อนพี่น้องเลยโดยกะลังข้างเลยตีพี่น้องเลยเอากุ้งให้ทางน้องปุน,นาเพื่อนก่อนเปิดก่อนเศษแช่น้ำก้อนไปเลยพี่น้องเลยยันเพราะว่าชื่อไว้แต่เศร้าผูนนะ้เนาะเพื่อมาฮอดทางน้องปุน,นาเพื่อนเอา้า <c oughs> <c oughs> đây ta phát <laughs> à à thử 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 bây con đó rồi à thử bây con bộ bây bằng này nè không còn này. à cháy ướp à, à. à. nè à rồi à cung 1 kg thế nào người rồi à. ờ, đổ, nhau, nhau. tổ nhanh bao à, rồi anh đi park thì đấy và lại và sư nằm chim mà nằm bà mi khai nằm thì nào bớt phần thèm phát ngay bạn <laughs> <Để. cười> à. Cả. rồi Để. Để. เงินเชื่อกุ้งนี่ครับโบเม่นเงินทั้งของระบา,าวแล้วเ,เป็นผู้ใหญ่ใจดีเพิินอยู่ทางต่างประเทศเอ้ยอยู่ทางพังไทยเนาะ <Maybe. S 1> กับเพิินบ่ได้ออกขอออกชื่อเสียงเน,นี่ยน้ำเนาะกับ hmm. ยังกับมีแตาว่ายังให้ทั้งน้องกับขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิินแน่นะโดยเอาเครื่องขึ้นไปไหว้ก้อนก็ได้ใช่ปะเอาเอาเอากุา้งขึ้นไปไหว้ก้อนก็ได้นนนเนาะกุ้งไปไหว้ก้อน อ่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเนาะอ่าเนาะเนาะเออเออแจกเงินนี่ก็เป็นเงินทั้งผู้ใหญ่เพื่อนเป็นเงินทั้งอ้ายเพื่อนเนาะพี่น้องเพื่อนได้ผักมาให้บะไล่ซื้อกุ้งให้ทั้ง น้องไสหนึ่งโลน้องวิหนึ่งโลแล้วก็น้องปุนาหนึ่งโลเนาะที่แด้คนมาให้ชื่อมาให้คนละครึ่งโลพี่น้องเลยทางไอค้คนผ่าเงินมาพันหะนึ่งเนาะมาไล่ไปแลกมาก็ได้หมฮอตได้หกได้หกแสนสามสิบพันกิบกะซื้อกุ้งกะที่ได้คนมาทางไอค้คนมาให้ชื่อไอ เ่องโลเนาะเครื่องโลกอกับถือเครื่องโลกอถือพูดละแสนพี่น้องเลยกับทางมาไล่กับเลยว่าโอ้เรืชื่อแล้วกับอยากให้น้องเพิ่นกินอิ่มๆแน่เนาะพี่น้อง <Okay. S 1> กับเรื่มาไล่กับเอาเป็นโลให้เลยกับพอดีเบิดเลยเงินหนึ่งพันบาทนะพี่น้องเลย <Okay. S 1> พอดีเบิดเลยเงินหนึ่งพันบาทเดือนน้ำมาไล่สามสิบพันกิบพี่น้องเลยทางอ้ายเพิ่นว่าคันเรือกับ มอบใ้ทางบาลไลเนาะพี่น้องแต่ว่ากะบกับว่าเป็นยังเนาะที่แรกอ้ายเพิ่อนมาให้ชื่อพูละเคิงโลพี่น้องเลยบาลไลก็เลยชื่อให้เป็นพูละโลเลยพี่น้องเลยเพื่อให้น้องเพื่อนได้กินอิ่มเนาะกะมีแต่ว่าให้น้องผาขอบบุญขอบคุณทั้งลุงเพื่อนก็ได้เนาะเอาเป็นลุงเพิ่อนอยู่ทังไทยเพื่อนแต่เพื่อนไปเหตุงานอยู่มาเลเซียเนาะ อยากให้ทั้งน้องพระขอบุญขอบคุณทั้งพ่อรุ่งพ่นแน่เนาะขอบุญขอบคุณเด้ทั้งลุงพี่เส่กุ้งก็ประมาณหนึ่งร้อยไรก็ให้อยู่ดีมีแห้งก็ให้แล้วแล้วเนาะพี่ไม้นาะแล้วก็ให้มีเด็เครื่องดีกอให้อายุมันควรนยืนกอให้ ชุปีขอให้พัฒนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้ยขอให้สุขภาพแข็งแห้งซะโดยสาธุเนาะอ่าโอเคเนาะทางบารายกะต้องขอบุญขอบคุณทางไอ้เพื่อนไดเนาะที่ไว้วางใจให้ทางบารายได้ เป็นสะพานบุญให้นอกกัขคอให้อ้ายยูดีมีแห้งความเจ็บบให้ได้ความไขบ่บให้มีเดอ้ออ้ายเดอ้อปรารถนาสิ่งใดกับคอให้ได้สมความมุ่งมั่นดังปรารถนาเนาะบอกว่าอ้ายที่เห็ดธุรกิจการงานยังกับคอให้เฮงเฮงปังปังดัดัรวยๆยตลอดปีและตลอดไปเนาะโอเคชนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ บอไลกับเได้ขอจบคลิปไม่เพียงชําน,นีเดอพี่น้องเดอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์สุขสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจทั้งซองบอไลพาลุยเนาะและที่สำคัญคือผู้ใหญ่ใจดีและเอฟซีเบิร์สุคนเนาะที่เข้ามาติดตามเบอร์คลิปโรยบุข่ามโคชนาเนาะสำหรับคลิปนี้บาไลกับน้องปูนากะขอกล่าวคำว่าสบายดี น้อยแชร์ด okay. ันอยๆๆทีมงานทุกๆคนกับ FC ทุกๆคนเด้อนอยกดไลค์กดแชร์เด้อขอบคุณนเด้อนอยสาธุเนาะโอเคไปลบ๊ายบายเนาะนอย